อ๋อ พี่น้องมาพ้อกับบรรยากาศดีๆ พี่น้อง เบิ่งว่าวครับ หย่อน เขาเจ้ามาหย่อนว่าวกันครับ ว่าวปลาหมึกกันวะพี่น้อง ปลาหมึกกับนกอินทรี โอ้ บรรยากาศที่จันทบุรีตอนนี้ ตอนอากาศเย็นๆครับ ตอน 5 โมงเย็นครับพี่น้อง 5 โมงสิเข้า 6 โมงแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาตกเบ็ด พาน้องฮาร์ดมาตกเบ็ดครับ <laughs> น้องฮาร์ดสิได้บ่
ไม่แน่ใจ
กินลมชมวิวพี่น้อง ตกเบ็ดครับ นี่สะพานตรงนี้เลย น้องฮาร์ดกินไปตกสะพานตรงนั้นเลย ฮะ ไป
มาเลยจ้า
อยู่ตรงไหน ตกนู่น ตรงสะพานนู่นเหรอ
ก็สะพานตรงนี้แหละ ใกล้
ๆ เออ ก็นั่นเด็ก็ยืนบนสะพานหรือว่าตกใต้สะพาน
ยืนบนสะพาน
หรือตกตรงนี้ หืม ตกตรงนี้ก็ได้นี่ฮาร์ด ฮาร์ด ยืนตกตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ ฮะ เนี่ยมาตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องถอดตะกั่วแล้วนะ ก็แค่หย่อนลงไป แล้วก็ให้มันลอยไปเอง
บรรยากาศดีพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเบิ่ง โอ้ พี่น้อง ว่าวปลาหมึกกับนกอินทรีครับ ว่าวปลาหมึกกับว่าวนกอินทรีพี่น้อง แต่ว่าบ่มีอันนั้นเด้ บ่มีธนู บ่มีธนูว่าวครับ โอ้ พี่น้อง ปลาหมึกแม่ตาแดงจึ่งขึ่งวะ โอ้ย ตาดำวะ โอ้ นกอินทรีเทิงๆครับ โอ้ อีกดวงหนึ่งพี่น้อง นะครับ อีกดวงหนึ่ง อันนั้นเป็นว่าว ว่าวอีหยังเนาะนี่เนาะ อันนั้นเป็นว่าวอีหยังบ่รู้ โอ้ แต่ว่าหย่อนดีขึ้นดีดีพี่น้อง นะครับ ขึ้นดีดี ดีดีดี เพิ่นเห็นว่ามีธนู ถ้าธนูต้องเป็นว่าวพวกนั้น พวกว่าวจุฬา บ่มีธนู นี่พี่น้อง นักตกปลามืออันดับหนึ่งของประเทศไทย <laughs> นี่ไง เอา ฮาร์ดทำไมไม่เอาไปตรงกลางนู่นแล้ว มันนี้มันก็ติดฝั่ง มันจะมีปลาเลย ขยับไปสิ นู่น ขยับไปตรงกลางนู่นน่ะ เอ้ย เหยื่อไปไหน ไม่มีเหยื่อเลย
เอ้า เหยื่อของอะไร
ปั้นเหยื่อไม่ดี บรรยากาศยามแลงครับ คนที่ออกกำลังกายพี่น้อง ออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายกัน มีว่าวก็มาหย่อนว่าวกันครับ นี่ครับ ว่าวอีตึงตื้อเพิ่น นี่ก็ปลาหมึก ว่าวปลาหมึก ว่าวปลาหมึก แล้วก็นกอินทรีครับ อันนั้นว่าวอีหยังบุนี่ ตัวนี้ อันนี้ผมก็บ่ค่อยรู้จักว่าวเนาะ แต่ว่ามันอยู่ดีๆเด้อพี่น้อง อยู่ลมดีๆครับเนี่ย เจ้าหย่อนอยู่ลมดีๆว่ะเนี่ย แต่บ่ค่อยมีเสียงของนกอินทรีครับพี่น้อง โอ้ โคตรสวย สวย สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ครับ มาดูเบิ่งวิธีการเอาเหยื่อใส่เบ็ดครับ ปั้นเหยื่อพี่น้อง นี่ อู้ย ใหญ่ขนาดนั้นเลย นี่นะ ปั้นมันไม่แข็งมันก็หลุด นี่เนาะ ขนมปัง เบ็ดไม่ได้อยู่ตรงกลางนี่
จะ อุ้ย ว่าวผึ้งขึ้นมาแล้ว
โอ้โห เอา ดูว่าวผึ้ง ว่าวผึ้งหรือนกแก้วนี่นะ
ฮะ
นกแก้ว
นกแก้วหรือผึ้ง
นกแก้ว ไปพี่น้อง ว่าวนกแก้วกำลังขึ้นครับ
ใช่ อันนั้น
อันนั้นเรียกอะไรอ่ะ
นี่กระสือ
เอ๊ะ
นี่กระสือ
นี่กระสือ โอ้โห โอ้โห สู้ไอ้นี่ไม่ได้ สู้ไอ้หมึกไม่ได้
ไอ้หมึกใหญ่กว่าเยอะ
ไอ้หมึกใหญ่
จะสักปั้นยังไง
ปั้นอย่างนี้แหละ โอ้ สวยงามมากครับ สวยงามมาก สวยงามมาก โอ้ ชอบนกอินทรีพี่น้อง สวยงามมาก ปุ้ม
ไปแล้ว
เอาขึ้นมา ดึงขึ้นมา เออ อย่าไปจับรอกสิ เออ นั่นแหละ โอ้ ไอ้นี่มันออกหมดแล้วนั่นน่ะ เหยื่อนั่นน่ะ เหยื่อขนมปังมันออกแล้วนั่นน่ะ นะ ทำไม่ดี
จะสักอะไร
อะไรนะ
มีขวดไหม เฮ้ย จะตก จะตก ไอ้เนี่ยจะตก
นี่พี่น้อง ว่าวเต็มเต็มเลยครับพี่น้อง มีทั้งว่าวนก ว่าวผึ้ง นกอินทรี ปลาหมึกนะครับ ว่าวสามตัวสี่ตัวเลยพี่น้อง กำลังขึ้นนะครับ บรรยากาศสุดยอด บรรยากาศสุดยอดกับการหย่อนว่าวเลยพี่น้อง ว่าวเพิ่นเฮ็ดมาหย่อน ตัวนี้คือผ่านการแข่งขันมาแล้วพี่น้อง ปลาหมึกเนี่ย มันเป็นว่าวแข่งมาแล้วกับนกอินทรี มาคู่กันกับนกอินทรีได้ใส่เชือกเส้นเดียวกันครับ ดึงใส่เชือกเส้นเดียวกัน เดี๋ยวผมให้เบิ่ง เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ นี่ครับ ว่าวนกอินทรีกับว่าวไอ้เนี่ย มันมีใส่เชือกตัวเดียวกันครับ เนี่ย เห็นปะ ใส่เชือกตัวเดียวกันนี่ครับ ใส่เชือกตัวเดียวกันนี่ครับ โอ้ พี่น้อง ว่าวนกอินทรีนี่สวยงามมากครับ เนี่ย นกอินทรีสวยงามมากเลยครับ เนี่ย โอ้ สวยๆครับ นกอินทรีครับ นก อันนี้เป็นนกแก้ว นี่เป็นนกแก้ว อันนี้ก็เป็นไอ้หมึก ไอ้หมึก ไอ้หมึกนี่จะมัดเชือกติดกันกับนกอินทรีนะครับ ที่ไปเป็นคู่กันแบบนี้เลยพี่น้อง สามตัว สี่ตัวครับ ตัวนกปูนพี่น้อง อันนี้นกเลยครับ นี่ตัวนก นี่เป็นว่าวนก นกกางเขนหรือนกอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ ขึ้นดีพี่น้อง นี่หมึกนี่ขึ้นดีครับ หมึกก็ขึ้นดี อินทรีนะ เนี่ยผมมักนกอินทรีนะ สุดยอดเลย มันสิเอาลงแล้วครับเนี่ย เขาเจ้าสิเอาลงแล้ว ลมมันเริ่มอ่อนลง เขาเจ้าก็คอยเก็บครับ หัดไอ้หมึกลงแล้ววะ ไอ้หมึกลงแล้วครับ เหลือแต่จุฬา เหลือแต่จุฬากับว่าวนก ไอ้หมึกลงแล้วครับพี่น้อง เหลือแต่นกอินทรี นกอินทรีนี่มันทันได้ลงครับ มันทันได้ลงแล้ว มันเอาปลาหมึกลงแล้ว อินทรีกำลังสิเอาลง นี่ลงแล้วครับ เก็บ กำลังสิเก็บแล้วครับผม ลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้วครับ โอ้ ขึ้นดีครับ นกอินทรีครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังเก็บแล้วครับ สวยงามมากครับ นกอินทรี ว่าวนกอินทรี สวยงามมากครับ เก็บ เหลือแต่นกครับบัดนี้เหลือแต่ว่าวนก เหลือแต่นก กับผึ้ง เหลือแต่นกกับผึ้ง
อาฮัทเปลี่ยนเป็นตะกั่วได้ไหม
อยู่ไหนอะตะกั่ว นี่อีกว่าตัวไม้ครับนี่ตัวไม้กำลังเจียวขึ้นครับ นี่ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ยกำลังเจียวขึ้นครับผมเนี่ย โอ้แค่สะบัดน้อยเดียวก็ขึ้นนะพี่น้องว่า แค่สะบัดน้อยเดียวครับไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้ว นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยทำไมมันขึ้นดีจังเลย นะครับไปแล้วพี่น้องกำลังขึ้นแล้วพี่น้อง กำลังขึ้นแล้วครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับ ดูแต่ว่าไอ้พวกนี้สิบ่มี นั่นนะพี่น้องสิบ่มี ธนูว่าวเนาะพี่น้องสิบ่มีธนูว่าวแต่ว่าขึ้นดี ติดลมหน่อยๆก็ขึ้นพี่น้องอันนี้อะไรเนาะพี่น้องว่าวเนาะ <laughs> ว่าวอะไรเนี่ย พี่น้องว่าว่าวยังพี่น้องซื้อมัน อ่านครับกำลังหยิบขึ้นแล้วพี่น้องกำลังหยิบขึ้นแล้ว ใส่เชือกดึง ซี่โตพี่น้องใส่เชือกมัดซี่โตครับ ครับใส่เชือกมัดซี่โตแล้วก็ดึงขึ้นเลย นะครับ นี่ครับขึ้นดีเป็นดีเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ขึ้นบักย่างสูงเลยครับ ดูถือไอ้มึกก็ขึ้นอีกแล้วพี่น้องก็เอามึกขึ้นอีกแล้วรอบสองครับ ไอ้หมึกขึ้นไปแล้วคู่กันเลยตีคู่กันไปเลยไอ้หมึกก็ขึ้นไปแล้ว ไอ้หมึกก็ขึ้นแล้ว
อ่ะ ตะกั่ว
ไอ้นี่เขาเรียกว่าวอะไรอ่ะ
ทำไม
เนี่ยไอ้ตัวขึ้นไปใหญ่ๆน่ะ เนี่ย ใช้เชือกตัวเดียวกันเนาะ
ใช่
อ๋อเนี่ยใช้เชือกตัวเดียวกันด้วย
ไปเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนเอาอินทรีออกพี่น้องเปลี่ยนเอาอินทรีออกเราเอานี่เขาเรียกว่าวอะไรวะ
ฮะ
เนี่ยว่าวตัวใหญ่ๆน่ะเรียกว่าวอะไรอ่ะเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าวอะไรเนี่ย
ว่าสี่เหลี่ยม
ฮะ
ว่าสี่เหลี่ยม
อะไรนะ เขาเรียกอะไร ชื่อมันอะ เนี่ยครับจะใส่เชือกตัวเดียวครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ใส่เชือกตัวเดียวดึง
ตะกัว
โอ้ยตะกั่วใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้ต้องเอาตะกั่วเล็ก
อันนี้แหละที่หาใช้ตก
สาย ก็ของฮันเอ็นใหญ่อันนี้เอ็นเล็ก
ของฮาถักแปด
แต่ก็ไปเอาตัวนั้นมาตัวเล็กๆที่สุดอ่ะ โอ้ย สนุกสนานเลยครับพี่น้อง หมึกลงแล้ว ลมมันค่อยครับ ลมมันค่อย ลมอ่อนครับ ลมอ่อน หมึกลงแล้ว ลงแล้ว เอาลงแล้วครับ ปลาหมึก มันต้องอาศัยว่าวตัวบนครับ ดึงขึ้นไปครับ แต่ว่าลม ตอนนี้ลมมันอ่อนครับ ไปหิ้วถุงมันมาเลย
ของหาค้นหาดู ก็มีแค่เล็กอันเนี้ยเนี่ย เล็กที่สุดก็คือนี้
เห็นเล็กกว่านี้เลย ถ้าเห็นเล็กกว่านี้ไง เอาถุงมันมา หมึกลงไปแล้ว ไอ้หมึกลงไปแล้ว ไอ้นกกำลังจะลงแล้ว นกก็จะลงแล้วนี่ อันนี้ต้องดึงไอ้นี้ อันนี้ต้องรอไอ้ดึง ถ้าลมมันแรงก็จะดึงไอ้หมึกขึ้นไปด้วยไง นะครับ คันลมแรงคือดึงไอ้หมึกขึ้นไปนำครับ ไอ้หมึกลมปล่อยไอ้หมึกจะเลยตก ใส่เชือกตัวเดียวกันเนาะ ไม่ได้ใส่ตัวต่อตัวเหมือนพวกนี้ ว่าว ไอ้พวกว่าวผึ้งก็เนี่ยตัวต่อตัว เอา เอา
มาทำถูกแล้ว
ลงแฮงไว้แล้วครับ ไอ้หมึกใกล้สิขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นอีกแล้วครับ ไอ้หมึกขึ้นอีกแล้ว เออ เพราะว่าลมมันแรงครับ มันต้องดึงกันขึ้นไปครับ ใส่เชือกตัวเดียวกัน ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 หน้านี่ก็เป็นหน้าหย่อนว่าวเล่นว่าวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหน้านี่มันก็สิเข้าเดือนธันวาตุลาแล้วพี่น้อง ตุลาธันวาแล้ว มันก็ต้อง พี่น้องก็กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปครับ แล่นเล่นว่าวกัน ลมกำลังดีครับ ลมหัวใหญ่หัวน้อยมาครับ ทางจันทบุรีพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็สิเข้า 6 โมงแล้วเย็นพี่น้องนี่ครับ ทางจันทบุรีเพิ่นก็สิมีคนมาตกปลาแหน่ มีคนออกกำลังกาย แล่นออกกำลังกาย พาลูกพาหลานมาเล่นนะครับ ตามคลองลำไพรพรรณีนะครับ โอ้ย เหลียง บรรยากาศสวยๆครับพี่น้อง บรรยากาศสวยๆครับ อากาศยามเย็นทางจันทบุรีพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่จันทบุรีเนาะพี่น้อง อยู่เกาะขวาง ตำบลเกาะขวางครับ อำเภอเมืองครับ อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีพี่น้อง มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศสวยๆงามๆไปฝากเอฟซีเนาะพี่น้อง มาเบิ่งที่การเล่นว่าวเนี่ย มาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ สวยๆตอนเย็นๆครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศสวยๆงามเย็นๆ ตอนนี้ก็ลมกำลังสิอ่อนลง อ่อนโตลง มันก็สิว่าวก็สิลงดินแล้วพี่น้อง ลงแล้วพี่น้อง เอาลงแล้วครับ ถ้าลมบ่มีไอ้หมึกก็สิตกแล้วพี่น้อง ไอ้หมึกตกแล้ว ตกแล้ว ตกแล้ว ตึ้ม นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็ค่ำแล้วพี่น้อง เพิ่นก็คงสิเอาลงเบิดซุโตแล้วครับ ครับ อันนี้เก็บไปแล้วครับผม เก็บไปซุโตแล้วพี่น้อง
แบบคุณหันไม่ชิน
โอ้ นี่ครับ ขอบคุณมากมายครับ ที่คุณที่เอาว่าวมาให้เด็กๆเบิ่งเนาะครับ ชมตอนเย็นๆพี่น้อง นี่ เด็กน้อยครับ เบิ่งดีไปหน่อยครับ ขอบคุณทั้งเจ้าของว่าวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แล้วอยู่ตัวหนึ่งกำลังสิเอาลงครับ